นิ้วแหละ
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ โรงพยาบาลบางปะกอกสาม เดี๋ยวเรามาดูวันนี้เรา เอ่อมาเจอคุณหมอซ่าวันนี้คุณหมอซ่าวันนี้มาแนะนำนะ
คุณหมอครับ
สินค้าของของบริษัทสวีเดนของเรานะลองถามวันนี้ซ่าวันนี้มาเยี่ยมคนไข้
ครับมาเยี่ยมครั้งที่สามแล้วครับ
นะฮะคนไข้รายนี้เป็นไงบ้างไปโดนอะไรมา
<laughs> ก็โดนรถ ปิกอัพชนแล้วก็หนีนะครับแล้วก็เนื้อที่ขาแหว่งไปนะครับแล้วก็เนื้อตรง
อืม อืม
น่องเนี่ยบุ๋มลงไปเห็นกระดูก
นะ
ครับ
แล้วคุณแม่คุณแม่อยู่ปะคุณแม่คุณแม่คนไหน
ก็นี่ฮะคุณแม่
นี่อันนี้นี่คนไข้ใช่ไหม
อ่าคนไข้
อันนี้คุณแม่
อ่า
นี่คุณพ่อปะ
ด้านคุณพ่อ
คุณพ่อใช่ไหมแล้วคุณแม่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โดนตอนโดนครั้งแรกเป็นไงลูก รู้สึกยังไงก่อน รู้สึกยังไงตอนลูกลูกลูกโดนชน
ก็ ทำอะไรไม่ถูกอะ
ทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> แล้วเรารู้ใครใครใครเป็นคนแจ้งนะ
ทางโรงพยาบาล
เราเป็นคนแจ้งใช่ไหมแล้วก็รีบมาเลย
หมอบอกว่าไงตัดขาอย่างเดียว
หมอบอกตัดขาอย่างเดียว
ตัดขาอย่างเดียวทำไมต้องตัดขาอย่างเดียว
ก็ติดเชื้อ
อ๋อติดเชื้อใช่ไหมแล้วตอนนั้นคุณแม่บอกว่าหมอหมอบอกต้องตัดขาแล้วแม่ยอมไหม
ก็ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอม
<chuckles>
<laughs> ก็เราจะไงพอเราก็บอกเราบอกหมอว่า ขอดูอาการก่อน ขอดูอาการก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อนก็ไม่ยอม
เพื่อนเพื่อนก็ไม่ยอมเพื่อนที่ทำงานเขาก็ไม่ยอม
อ่า เหรอฮะแล้วปัจจุบันตัดขายังนี่ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย
สี่วันแล้วค่ะ
สี่วันอ่ะสิบสี่วันแล้ว
สิบสี่สิบสี่วันแล้ว
แล้วตอนนี้ตัดตัดไหม
ยัง <chuckles> ค่ะ
ไม่ตัดใช่ไหมทำไมถึงไม่ตัดอ่ะ
เขาบอกดีขึ้น
ดีขึ้นเห็นบอกว่าที่ดีขึ้นเพราะ
แล้ว
เพราะได้ นี่คุณคุณซ่ามา แนะนำใช่ไหม
มาทำโปรตีน
อ๋อ แนะนำแนะนำโปรตีนใช่ไหม
ค่ะ
อืมกินโปรตีนอย่างอันไหนบ้างนะลองแนะนำ อันไหน
ค่ะแนะนำเลย
ไหนยกมาให้ดูหน่อย ยกมาให้ดูหน่อยเออ แล้ว กินกินโปรตีนนั้น ตอนนั้นเอาแล้วทำไมตอนนั้น
โปรตีน โปรตีนนี่
คุณหมอสร้างมาแนะนำแล้ว คุณแม่เชื่อเลยเหรอ
หมอ
เออว่ามันจะเป็นได้จริง
อืม
อ่า
ไหมมันมีข้อสงสัยอะไรในใจว่าเออ
อ่า ใช่ไหมหรือว่าตอนนั้นเอาไงก็ได้ให้ลูกไม่ต้องตัดใช่ไหม
เอา <laughs> ใช่ใช่
ตอนนั้นเอาไงก็ได้ใช่ไหมให้ให้ลูกไม่ต้องโดนตัดขา
ใช่ ใช่
หมอเขาแนะนำให้กินโปรตีนแล้วเสริมโปรตีนเข้าไป
อ๋อ อ๋อคุณหมอแนะนำพอดีว่ากินโปรตีน
เออเขาให้กินโปรตีน
เพราะกินเฉพาะไข่ขาวนี่คงไม่หาย <laughs> คงต้องโดนตัดเนี่ยสร้างสร้างมันจะสร้างไม่ทัน อ๋อนี่นี่คือกินทั้งหมดเลยนะ อืม ภาพนี้เราคงจะเห็นบ่อยๆนะถ้าถ้าเราไปถ่ายทำมาเห็นบ่อยๆว่าสินค้า ไม่น่าเชื่อว่าก็คือกิน ต่อครั้งใช่ไหมกินต่อครั้ง มีตัวไหนบ้างฮะตัวไหนอาจารย์ อาจารย์สร้างแนะนำหน่อย
ก็จะมีนะครับ ก็คือน้ำลูกยอเนี่ยจะให้กินสี่มื้อ
ครับ
ก็คือเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อืม
คิว เท็น Plus จะให้กินสามมื้อเช้ากลางวันเย็น
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ เอ็ม วี ก็จะให้กินสามมื้อเช้ากลางวันเย็น
อืมครับ
นะครับ นี่มื้อละหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็ Master Oil ก็เช้ากลางวันเย็นอย่างละหนึ่งมื้อ
ครับ ตัวตัวไหนช่วยอะไรบ้างนะ
นะครับ อ่า นะครับ เอาเริ่มต้นเลยกันน้ำลูกยอน้ำลูกยอเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริม
ครับ
balance
ครับ
ให้แก่ร่างกายก็คือปรับสมดุลให้แก่ร่างกายเนี่ย ตัวนี้หนึ่งจะทำให้แผล หายเร็วปิดสนิทนะครับ
หายเร็ว อืมครับ
อ่า แล้วก็ตัวนี้มันจะทำให้ อ่า เสริมทำให้เซลล์มัน ฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเซลล์นะครับที่ที่ที่มันเป็น
อืม ครับ
อ่า มันจะสามารถจะทำให้ดีขึ้นแล้วตัวบนนี้
ตัวบน
คิว เท็น Plus ตัวคิว
ครับ
เท็น Plus เนี่ยมันจะ อ่า กระตุ้น
อืม
เซลล์ให้ทำงานปกติ
ครับ
นะครับ ตัวนี้
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว M กับตัว V วิตามินและเกลือแร่นะครับตัวนี้จะมีช่วยในการเรื่องลดอาการการติดเชื้อนะครับ
ครับ ฮะ
ช่วยในเรื่องการย่อยอาหารนะครับ
อืม
ช่วยในการกระตุ้นเซลล์
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้สไปน่าสี่ร้อยจะให้กิน
อืม
อ่าหกแคปซูลนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยว อ่าหกแคปซูลเช้ากับเย็น เดี๋ยวอาจจะปรับเป็นเช้ากลางวันเย็นนะครับ
อันนี้จะช่วย จะช่วยในเรื่องอะไรฮะไอตัว
ไอ้ตัวสไปน่าสี่ร้อยจะทำให้แผลแห้งเร็ว แล้วก็เป็นโปรตีนที่ดีนะครับ
อืม อืม
ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับ ที่จะช่วยได้ แต่ว่าตัวนี้ลดอาการพวกอักเสบ
อ๋อครับ
อ่า แล้วก็
ตัวไหนตัวลดอาการข้ออักเสบฮะ
ตัวนี้ครับคือตัวอักเสบในในแผลที่ติดเชื้อนะครับที่จะช่วยลดได้
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูแผลกันเดี๋ยวต่อ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ Master Oil กับ Primrose Oil Master Oil ก็คือจะทำให้เลือดไม่ข้นหนืดนะครับทำให้เลือดเขาหมุนเวียนดี
ครับ อืม
แล้วก็ทั้งสองตัวนี้จะช่วยในการ ทาปลายประสาทนะครับ ตัวปลายประสาททำให้ดี
อืม ครับ
ซึ่งปลายประสาทนี่มันเชื่อมโยงวิตามิน B ในวิอ่าไว อ่าในตัว V ด้วยนะครับมันก็สามารถได้
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้ตัวโปรตีนนะครับ เวย์โปรตีนกระตุ้นกล้ามเนื้อเราให้กินสามมื้อเช้ากลางวันเย็น
อืม
ตอนนี้ผมเริ่มปรับให้เป็นสี่มื้อ เพราะว่า
ทำไมทำไมต้องให้สี่มื้อ
เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขาต้องซ่อมแซมเยอะเยอะกว่าช่วงกลางวัน
ครับ อ๋อช่วงระหว่างที่เราพักผ่อน
ก็เลย ดูมาสามวันแล้วครับก็คือ
อ่า
น่าจะต้องเพิ่มนะครับ
เพิ่มเพิ่ม
ตัวนี้ดูดูแล้วนะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้ก็เพิ่งเอามาก็คือแคลเซียม ตอนแรกไม่รู้ว่ากระดูกหักด้วยก็เลยไม่ได้เอามา นี่ก็คือมาช่วยซ่อมแซมเกี่ยวกับกระดูก
อ๋อ ครับโอ้ทั้งหมดนี่เมื่อเราลูกกินแล้วดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะ
กินดีขึ้นภายในกี่วันฮะรู้สึก
วันนี้วัน
วันที่สาม
วันที่สามวันนี้วันที่สาม
วันที่สาม ครับ
วันแรกก็
วันแรกก็เริ่ม
มันดีๆฮะ
ดี
อ่า
ต้องถามวันแรกกินไปเกิดอะไรขึ้น
อ่าเดี๋ยวเราไปถามถาม
ต้องถามคนป่วย
ถามคนป่วยเลย
คนไข้
ต้องถามคนป่วย
ถามคนไปเดี๋ยวดูดูดู
วัน วันแรกเกิดอะไรขึ้น
นี่นี่นี่คนป่วยคนป่วยนี่ชื่อคุณชาวลิต ใช่ไหม
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์
คุณคุณชาวลิตนามคุณอะไรฮะ
จำปาแดง
ฮะ
จำปาแดงครับ
ตาแดง
จำปาแดงแล้ววันที่เกิดเหตุนี่รู้สึกตัวไหมฮะว่าโดนอะไรมา
ไม่รู้สึกเลย
เราเราพอจะรู้ไหมว่าเราโดนอะไรชน ไม่รู้ด้วยใช่ไหมมารู้อีกทีก็
อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
อยู่โรงพยาบาลแล้วตกลงคุณชลิตโดนอะไรชน
รถตำรวจลงบันทึกปิกอัพชนแล้วก็หนี
รถ รถปิกอัพใช่ไหมกระบะแล้วก็หนีใช่ไหมอืมก็ตอนนี้เราลงมามาสิบสี่วันแล้วใช่ไหมวันแรก วันโปรตีนที่คุณหมอให้ให้กินถ้าเกิดไม่ได้กินอาหารของเรานี่จะหมอให้กินโปรตีนประเภทไข่
ไข่ไข่ขาว
เหรอฮะอืมคิดว่าวันที่หมอเขาบอกว่าจะตัดขาด้วย วันนั้นเรารู้สึกยังไงว่าต้อง
เครียด
<laughs>
ร้องไห้เลย
เราบอกร้องไห้เลยเหรอฮะ อืมถ้าเป็นผมก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ แล้วเราตอนนั้นหมอบอกจะตัดเรายอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอม
สามวัน
<laughs> นะ เราแล้วตอนนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าทำยังไงได้ให้ขาเราไม่ต้องโดนตัดใช่ไหมเห็นบอกว่ากินอาหารชุดนี้ลงไปแล้วเนี่ยวันแรกกินแล้วเป็นยังไงที่ตะกี้นี้ คุณ
วิ่ง
อาจารย์ซ่าเขาช่วยดู
วิ่งเลยครับ
อะไรวิ่งฮะ
พวก ไม่รู้ว่าอะไรมันวิ่งมาในขา
ไม่รู้ <laughs> อ๋อมันมันวิ่งแบบแป๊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 บเลยใช่ไหมฮะ ตอนแรกตกใจนะมันมันมันวิ่งเหลือเกินที่ขาเรา
ใจ
ตกใจ
เสียวมาก
เสียว <laughs> แล้วแล้วมันเป็นไงที่ผ่านพอผ่านมาสามวันแล้ว
ดีขึ้นนะครับ
มันดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะอาการเรามันรู้สึกว่าดีขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าหมอสรุปว่ามันดีขึ้นทุกวันทุกวัน
อ๋อ หมอบอกต้องตัดขาอีกไหม
ไม่
ไม่แล้วใช่ไหมเพราะว่าแผลมัน
เนื้อเยื่อมันดีขึ้นนะครับ
ออกมาดีขึ้นแสดงว่าเนื้อเยื่อมันมีภูมิใช่ไหมมันสร้างตัวเองได้ให้บอกป้องกันเชื้อได้ไหมบอกมันใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขาข้างข้างข้างขวาใช่ไหม ขาข้างขวาอันนี้เป็นขาที่ที่โดน รู้สึกรถปิกอัพกระแทก
แล้วตรงตรงนี้เนื้อจะหายไปมันเปิดไม่ได้ต้องให้พยาบาลเขามาล้าง
ตรงนี้ใช่ไหม
เนื้อหายไปเลยเหรอ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เนื้อหาย
หายไปเลยแหว่งไปเลย
อ๋อหายไปเลยล่ะ
ตรงนี้เนื้อหาย
แล้วก็ส้นก็หายไปเลย
ต้นก็ตรงนี้โบ๋มาเลย
โบไปเลย
โบ๋ไปเลย
ที่เขาบอกว่าต้องตัดทิ้งเลยนะ
ใช่
นี่ล้างแผลทุกวันนะ
ล้างทุกวัน
ครับ
แล้วก็
เพราะว่า
หักด้วยส้นเท้า
ตอนที่จะโดนตัดเพราะว่ามันกลิ่นมันรุนแรงมากมันเหม็นแบบ
เหม็นนะ
คือว่ามันแบบติดเชื้อเหมือน
เรื่องมันเน่าพูดง่ายๆมันเน่า
มันเน่า นี่คือไม่มีกลิ่นแล้ว
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วอืมเป็นเป็น เป็นเพราะอาหารเสริมที่เรากินเข้าไปมันไปสร้างโปรตีนได้ดีแล้วก็ทำให้มีภูมิในการป้องกันติดการติดเชื้อ
เพราะว่าหมอเขาว่าให้โอกาสอีกรอบนึงก็คือเขาผ่าตัดแต่งแผลให้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็
แต่มองแล้วรู้สึกดีขึ้นตอนแรกเลยบอกเลือดข้างมากกว่านี้ที่ที่ที่ไปใช่ไหม บวมมากกว่านี้ใช่ไหม อืม ครับ นี่นี่ก็ถือว่าโอเคดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยที่ว่าไม่ต้องตัดขาแล้ว <laughs> เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าที่คุยกับคุณหมอซ่าบอกว่าเห็นบอกว่าประทับใจในสินค้ามากเลย นะฮะเชื่อเชื่อไหมว่ากินแล้วมันดีขึ้น
เชื่อครับ
เชื่อใช่ไหมฮะเห็นบอกว่ากินแล้วถ้าดีขึ้นจริงๆจะไปจะไปช่วยคุณหมอคุณหมอมั่นทำทานไป ลองลองลองมองกล้องแล้วบอกฝากบอกว่าเดี๋ยวถ้าร้อยผมหายก่อน
ครับ
ใช่ไหม
หายก่อนแล้วเจอ
อ่าแต่อะไรอยากให้อยากให้บอกว่าอยากให้ให้ฝากบอกคนที่ดูกล้อง
ประมาณสองเดือนสามเดือน
ตรงนี้ด้วยว่า อยากให้ความมั่นใจว่ากินแล้วมันดีจริงๆลองลองพูด
สามเดือน ปีใหม่พอดี
ลองพูดในในความรู้สึกเรา
ถ้าไม่ลืมนะ
กินแล้วมันเป็นยังไง
แล้วมัน รู้สึก
สงสัยจะได้ไปทำตลาดแถว
มั่นใจมากขึ้นนะ
ครับผม
โรงเรียนเขา
ครับว่าถ้าใครถ้าใครเป็นยังบอกว่าต้องลองดู
ต้องลองดูใช่ไหมอยากจะเชิญชวนนะนะโอเคนี่คือคุณชวลิตนะฮะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะฮะที่ชมวิดีโอชุดนี้อยู่นะฮะ ก็ การที่เรา กินแต่ของที่ไม่มีคุณภาพนะร่างกายเราก็คงจะสร้างภูมิอะไรขึ้นมามากไม่ได้นะก็คุณแม่ก็คงดีใจที่คุณพ่อใช่ไหม เริ่มสัมภาษณ์คุณพ่อ <laughs> ลืมถามมากเลยแล้วคุณพ่อมันใช่ไหมคุณพ่อวันนั้นที่รู้ลูกโดนชนแล้วรู้สึกไงฮะ
โอ้แล้วรีบไล่แม่เขามาก่อนเพราะผมทำของเสร็จอยู่ทำของก็จะขายแล้วต้องต้องให้แม่เขามาก่อน
อ๋อ ครับผมอืมก็คุณพ่อก็ตกใจเหมือนกัน นะครับ ก็โอเคก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณคุณพ่อแม่ด้วยนะฮะที่ไว้ใจผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะก็ลองฟันธงอาหารของเราดีไหมฮะ อาดีนะ <laughs> โอเคครับ